ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สองนะคะ จะถามว่าหลังปลูกผมไปแล้วเนี่ยต้องกินยาต่อเนื่องนานขนาดไหน
ต้องมาพิจารณาว่าการที่คนไข้มาปลูกผมนะคะเป็นเพราะอะไร ถ้าสาเหตุที่คนไข้มาปลูกผมเป็นเพราะผมบางศีรษะล้านจากกรรมพันธุ์ ถือว่าเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งนะคะ โรคก็คือเป็นอะไรที่รักษาไม่หาย จะต้องรักษาไปตลอด ดังนั้นคำตอบก็คือหลังจากปลูกผม คนไข้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต เพื่อเมนเทนผมส่วนที่เหลือไม่ให้มันหลุดร่วงแล้วก็ล้านไปตามอิทธิพลของฮอร์โมนแล้วก็กรรมพันธุ์ค่ะ
แล้วยาตัวนี้ค่ะ ตัวไฟเนสไตรด์เนาะที่ต้องกินหลักๆเลยหลังปลูกผมเนี่ยมันมีผลข้างเคียงบ้างไหมคะ
ยาไฟเนทาไลน์ก็คือสมรรถภาพทางเพศลดลงค่ะ อันนี้ก็จะพบได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าหยุดยาก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ ส่วนในบางรายที่กังวลเรื่องของการมีบุตรยาก ตัวยาจะไม่มีผลต่อทั้งด้านของปริมาณ แล้วก็คุณภาพของตัวสเปิร์มนะคะ ใครที่ plan ที่จะมีบุตรก็สามารถทานยาตัวนี้ได้
ก็คือสรุปว่ายาตัวนี้เนี่ยแค่เรื่องของสมรรถภาพทางเพศที่ลดลงเท่านั้นเอง
แล้วก็พบน้อยเนาะประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หยุดยาก็หายค่ะ
แสดงว่าไม่ได้เกิดทุกคนตามที่คนไข้กังวลนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากมีลูกก็คือสามารถทานยาได้
ใช่ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากเกษาหมอฝากติดตามนะทุกๆวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนด้วยค่ะ